สวัสดีค่ะ แนวทางหวยลาวงวดวันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นสูตร สาม ตัวตรงนะคะ ปักหลักเรียบร้อย สำหรับสูตรที่นำมาใช้ในรอบนี้นะคะ จะเป็นสูตรหลักพันคูณด้วยสอง บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักสิบคูณด้วยสาม และบวกด้วยสองคงที่นะคะ สูตรที่สองจะเป็นหลักพันคูณด้วยสาม บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสาม บวกด้วยหลักสิบ และตามด้วยเจ็ดคงที่ สูตรที่สามนะคะ หลักพันคูณด้วยสาม บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสอง บวกด้วยหลักสิบคูณด้วยสามนะคะ รอบวันจันทร์สถิติของสูตรนี้ทั้งหมดสามงวดนะคะ สามงวดนะ เริ่มคำนวณนะคะ ตั้งแต่สูตรงวดแรกวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ มาเริ่มกันเลย สำหรับวันที่ สิบสอง นะ สิบสอง พฤศจิกายนนะ งวดแรกนะคะ สูตรแรกหลักพันคูณด้วยสองนะคะ หลักพันก็คือเลขหกนะ หก สอง สิบสอง นะคะ ใช้ตัวหลังก็คือเลขสองนะ บวกด้วยหลักร้อยนะคะ หลักร้อยก็คือเลขห้า บวกด้วยหลักสิบคูณด้วยสาม หลักสิบเป็นห้า ห้า สามสิบห้า ใช้ตัวหลังก็คือเลขห้า และตามด้วยสองคงที่ ห้าบวกห้าเป็นสิบได้ศูนย์นะคะ สองบวกสองเท่ากับสี่ ต่อมาสูตรที่สอง สูตรที่สองนะคะ หลักพันคูณด้วยสาม หลักพันเป็นหก หก สาม สิบแปด บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสาม หลักร้อยเป็นห้า ห้า สาม สิบห้า บวกด้วยหลักสิบก็คือเลขห้า และเจ็ดคงที่ ห้าบวกห้าเป็นสิบได้ศูนย์ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้านะคะ ได้ห้า ต่อมาสูตรที่สามนะคะ หลักพันคูณด้วยสาม หก สาม สิบแปด บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสอง ห้า สอง สิบได้ศูนย์ ต่อมาหลักสิบคูณด้วยสาม ห้า สาม สิบห้า แปดบวกห้าเท่ากับสิบสามนะคะ ได้สาม ตัวเลขคำนวณในรอบวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ จะเป็น สี่ ห้า สาม นะ ผลที่ออกวันที่ สิบหก พฤศจิกาก็จะเป็น สี่ ห้า สาม นะคะ ตรงตัวสาม อ่า สามหลักเนาะ ต่อมานะคะ สูตรวันที่ สิบหก นะ งวดที่สองนะคะ สูตรแรกหลักพันคูณด้วยสองนะคะ หลักพันก็คือห้า ห้า สอง สิบ ได้ศูนย์ บวกด้วยหลักร้อย หลักร้อยก็คือเลขสี่ บวกด้วยหลักสิบคูณด้วยสาม ห้า สามสิบห้า ใช้ตัวหลังก็คือเลขห้า และบวกด้วยสองคงที่ สี่บวกสองเป็นหกนะคะ หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ด ได้หนึ่ง สูตรที่สอง หลักพันคูณด้วยสาม ห้า สามสิบห้า บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสาม สี่ สามสิบสอง บวกด้วยหลักสิบนะคะ หลักสิบของเราก็จะเป็นเลขห้านะ และตามด้วยเจ็ดคงที่ ห้าบวกห้าเป็นสิบนะคะ ได้ศูนย์นะ เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า ต่อมาสูตรที่สามนะคะ สูตรที่สาม หลักพันคูณด้วยสาม ห้า สามสิบห้า บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสอง หลักร้อยเป็นสี่ สี่ สอง แปด บวกด้วยหลักสิบคูณด้วยสาม ห้า สามสิบห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ บวกแปดเป็นสิบแปด ตัวนี้จะเป็นเลขแปดนะคะ วันที่สิบหกนะคะ สิบหกพฤศจิกาตัวเลขคำนวณ หนึ่งเก้าแปด ผลที่ออกวันที่สิบแปดเดือนพฤศจิกายนนะคะ จะเป็นแปดหนึ่งเก้านะ สามตัวนะคะ มาครบแต่ว่าสลับตำแหน่งกันนะ มาต่อกันงวดที่สามนะคะ งวดที่สามก็คือวันที่สิบแปดเดือนพฤศจิกายนนั่นเองเนาะ วันที่สิบแปดนะคะ สูตรแรกหลักพันคูณด้วยสองนะคะ หลักพันก็คือเลขศูนย์นะ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะคะ บวกด้วยหลักร้อยนะคะ หลักร้อยก็คือเลขแปด บวกด้วยหลักสิบคูณด้วยสาม หลักสิบเป็นหนึ่งคูณสามได้สาม บวกด้วยสองคงที่ สามบวกสองเป็นห้านะคะ ห้าบวกแปดเท่ากับสิบสามสูตรที่สองนะคะ หลักพันคูณด้วยสาม หลักพันเป็นศูนย์ เหมือนเดิมนะคะ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสาม แปดสามยี่สิบสี่ บวกด้วยหลักสิบนะคะ หลักสิบเป็นหนึ่ง และตามด้วยเจ็ดคงที่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะคะ ห้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบสอง สูตรที่สาม หลักพันคูณด้วยสามนะคะ หลักพันก็คือเลขศูนย์นะ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสอง แปดสองสิบหก บวกด้วยหลักสิบคูณด้วยสาม สิบก็คือหนึ่งนะ หนึ่งคูณสามได้สาม หกบวกสามเป็นเก้านะคะ ตัวเลขคำนวณวันที่สิบแปดก็คือสาม สอง เก้านะคะ ผลที่ออกวันที่สิบเก้าเดือนพฤศจิกายนก็จะเป็นเก้า สอง สามนะ สลับนะคะ สลับตำแหน่งนะ มาต่อกันงวดวันที่สิบเก้านะคะ งวดล่าสุดนะ คำนวณผลนะคะ ลุ้นกันต่อวันที่ยี่สิบสามนะ วันจันทร์ สูตรแรกนะคะ หลักพันคูณด้วยสอง หลักพันก็คือหก หก สอง สิบสอง บวกด้วยหลักร้อย หลักร้อยเป็นเก้า บวกด้วยหลักสิบคูณด้วยสามนะคะ หลักสิบก็คือสอง สาม สอง หก บวกด้วยสองคงที่ สองบวกสองเป็นสี่นะคะ สี่บวกหกเป็นสิบ บวกเก้าเป็นสิบเก้า สูตรที่สอง หลักพันคูณด้วยสาม หก สาม สิบแปด บวกด้วยหลักร้อยนะคะ หลักร้อยคูณด้วยสาม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด หลักสิบก็คือเลขสอง และตามด้วยเจ็ดคงที่ เจ็ด สอง สิบสี่ สี่บวกสองเป็นหกนะคะ หกบวกแปดเป็นสิบสอง หกบวกแปดเป็นสิบสี่เนาะ เกือบตกเลขอีกแล้วเนี่ย ต่อมาสูตรที่สามนะคะ หลักพันคูณด้วยสาม หก สาม สิบแปด บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสอง เก้า สอง สิบแปด บวกด้วยหลักสิบคูณด้วยสาม สาม สอง เป็นหก แปด สอง สิบหกนะคะ หกบวกหกเป็นสิบสอง สามตัวนะคะ ของรอบนี้ก็จะได้เป็นเก้า สี่ สองนะคะ ชุดเดียวเลยนะ สำหรับสองตัวนะคะ ตัดสองตัวของสูตรนี้ก็จะได้เป็นเก้า สี่ เก้า สองนะคะ แล้วก็สี่ สองนะ สามชุดนะคะ สำหรับสองตัวนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวเลขนะคะ ก็สามารถนำตัวเลขของเราไปเป็นแนวทางได้นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ